หนาวนี้ไปดื่มด่ำบรรยากาศสุดโรแมนติกสไตล์ยุโรปโซนเขาใหญ่กันนะคะ มีสวนน้ำวนด้วยค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
ได้ไปสักการะหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ด้วยค่ะ แวะทานอาหารกลางวันที่สวนผักลุงฤทธิ์ก่อนกลับกทมค่ะ จูปิเตอร์ เทรวี รีสอร์ท แอนด์ สปา กระจกใสแต่มีม่านนะคะ ไม่โป๊แน่นอนค่ะ ตรงนี้ผ้าเช็ดเท้าจับจีบสวยงาม ตรงนี้ผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้า ห้องนี้มีไดร์เป่าผมนะคะ ไดร์เป่าผมอยู่ในลิ้นชักนะคะ โอ้ที่นี่กระจกใสแจ๋วเลยนะคะ สร้างความหอมให้กับห้องนะคะ มีน้ำ2ขวดนะคะ เพิ่มอีก2ขวดในตู้เย็นนะคะ มีหมอนสำรองมาอีก4ใบนะคะ ประดับนะคะ นี่ ชมวิวจากระเบียงห้องพักนะคะ โห ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงที่น้ำพุนะคะ เห็นอะไรสีฟ้าๆไหมคะสระว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของโรงแรมนะคะฟุตนี่แน่ ประมาณนี้นะคะ ห้องเราอยู่ A209 นะคะ ก็คืออาคาร A นะคะ อันนี้เป็นบันไดขึ้นชั้นบนนะคะ นี่ ขึ้นถึงชั้นบนนะคะ โอ้เขามีดอกกุหลาบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงบันไดนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นห้องประชุมสัมมนานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ บันไดนี้ ตอนนี้ไม่มีคนนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำพุนะคะ มีบันไดสีขาวขึ้นไปข้างบนนะคะ วันที่ไปท้องฟ้าไม่สดใส มีเมฆและก็ฝนตกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เขาใหญ่น่าจะหนาวไปเที่ยวไปเคาน์ดาวน์ได้นะคะ ถ้าใครจะทานดินเนอร์บรรยากาศหรูนะคะ ให้มาจุดนี้นะคะ มีอาคาร3หลังนะคะ ซ้ายมือเป็นอาคาร B ตรงกลางคืออาคาร A ถัดไปเป็นอาคาร C นะคะ ว้าว ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ เวลามีงานเขาก็จะจัดกันตรงนี้นะคะ ทางไปห้องพักนะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูที่นี่หอมมากเลยนะคะ ไปพิสูจน์กลิ่นได้เลยนะคะ หอมมากๆค่ะ จักรยานฟรีนะคะ ส่วนโซนนี้จะอยู่ที่ด้านหลังอาคารที่พักทั้ง3หลังนะคะ ไปเดินเล่นสูดโอโซนกันได้นะคะ ชอบสวนของเขามากเลยค่ะ ดูเขียวสวยสงบร่มรื่น น่าเดินเล่นมากๆนะคะ เห็นถึงการเอาใจใส่ดูแลสวน ตัดหญ้าได้เนียนกริบเลยค่ะ ดอกไม้ก็สไตล์เมืองนอกนะคะ ว้าวสระว่ายน้ำใหญ่มาก ใครชอบว่ายน้ำเตรียมชุดมาเลย เตียงนอนพักผ่อนริมสระน้ำค่ะ ตรงนี้เป็นอีกไฮไลท์นะคะ น้ำพุแบบนี้จูปิเตอร์ เทรวีก็มีค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะ เราจะไปโยนเหรียญกันนะคะ
มาเล่นสระน้ำวนได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์เขานะคะ จะเป็นห่วงยางเอาไว้เล่นสระน้ำวนนะคะ สามารถขึ้นสไลเดอร์นะคะ วนมาลงตรงนี้นะคะ นี่ก็สไลเดอร์นะคะ นี่ ชุบ ดูภาพรวมนะคะ นี่นะคะ
ลึกเท่าไหร่คะสระน้ำเนี้ยค่ะ เมตร 20
ตรงนี้เป็นสระน้ำวนนะคะ พี่ปุ๊กเขาบอกว่าเขาไม่มาเล่นเพราะว่าฝนมันตกคนเขาเป็นห่วง แต่มันก็ไม่ตกเยอะเนาะ อย่างนี้นี่เองนี่ไปแล้วนะคะ <laughs> ออกสื่อนะหันมา <laughs> ออกสื่อนะ ไปอีกรอบนึงไป คนเดียวแล้วพี่ปุ๊ก มีเพื่อนเล่นแล้ว มีเพื่อนเล่นนะคะ
6 โมงเย็นพอดีค่ะ
โอ้มีส้มตำด้วยวันนี้ส้มตำปูส้มตำไทยตำไทย อันนี้ตำปูนะจ๊ะดูสิ ว้าวผัดไทย
โอเคนะ
โอ้ผัดไทยใช่ไหมคะ หนึ่งขยุ่ม
ตำสดๆเลยนะคะ
สองขยุ่ม <laughs> สามขยุ่ม
ตำสดๆเลยค่ะ
นี่คนตำคนตำเออนี่ฝีมือ ป๊าบเขาให้นี่โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดกินมาแล้วค่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เออ กลิ่นยั่วยวน แซ่บแซ่บ
นัวแซ่บนัว
แซ่บนัว
อรุณสวัสดิ์เช้าวันฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะ วันนี้ที่ปากช่องฝนตกนะคะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่หลวงพ่อทวดเขาใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเป็นบุญนะคะฝนหยุดพอดีค่ะด้านหลังคือหลวงพ่อทวดนะคะฝนหยุดพอดีเลยนะคะวันนี้สุดยอดนะคะ จากที่ฝนตกมาตลอดทางนะคะเขามีลอดท้องช้างด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปลอดท้องช้างกันนะคะลอดท้องช้างเผือกนะคะ นี่นะคะโอ้ช้างเผือก ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลอดท้องช้างกันนะคะ ฟืด
หลวงพ่อทวดเล่มใหญ่ที่สุดในโลก
มีไอ้ไข่ด้วยนะคะไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะคะ
ถือว่ามาวันนี้ ศรัทธา
ที่นี่มีสวนสัปปายะภายในมีกาแฟขายและจุดเช็คอินน่ารักน่ารักด้วยนะคะ
วันนี้อาจจะฝนตกนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะขออนุญาตถ่ายด้านหลังน้องสาวหน่อยนะคะมีเป็นสระแบบนี้นะคะโอ้ มีที่นั่งแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี นกฟลามิงโกสีชมพูนะคะอ๋อนี่นะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ สัปปายะคาเฟ่นะคะ โอ้ยนางแบบว่า <laughs> เขาก็จะมีเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะคะ เอ้า รถคันนี้ โอ้จริงๆเขาโยกได้อยู่แล้วนะคะสาวๆเขาก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะสถานีสวนสัปปายะหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะคะ
สำหรับสวนดอกไม้อาจต้องรอบานในช่วงเดือนธันวาคมหรือปีใหม่นะคะ
สวนดอกไม้นะคะรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้มีดอกไม้สวย มีชิงช้าด้วยนะคะ โอ้มีแพะด้วยนะคะ น้องกระต่าย ก็ถือว่าจบทริปนี้โดยสมบูรณ์แล้วนะคะเขาใหญ่ไทยแลนด์ ขายของที่ระลึกนะคะ นี่ผัดหมี่โคราชนะคะ นี่เป็นกล้วยเป็นสินค้า อันนี้เป็นโมบาย
ไปทานอาหารกลางวันกันนะคะที่สวนผักลุงฤทธิ์ค่ะแต่ละจานใช้ผักปลอดสารพิษปลูกเองขายเองค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะคอหมูย่าง อันนี้เหมือนสลัดนะคะ อันนี้ยำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อิ่มแล้วกลับกทม.ก่อนนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัดทริปนี้ให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ